ว้าว นี่เซอร์ไพรส์ของจริงเลย ฉันต้องเอาให้ซูดู เร็วเข้า ซูซี่ ดูของที่มากับจดหมายวันนี้สิ เธอจะต้องไม่เชื่อแน่
ฮะ โอ้ดูเหมือนจะเป็นพัสดุจากญี่ปุ่นนะ ไหนดูซิ
ใช่เลย ใช่ เปิดสิ เร็ว
<laughs> ก็เปิดอยู่นี่ไง ดึงกระดาษออกกันก่อน แล้วก็ โอ้ เป็นหนังสือนี่นา
หนังสือเหรอ
โอ้ยิ่งกว่าหนังสืออีกแซมมี่ ดูสิ เราตัดรูปพวกนี้ออกมาได้นะ
โอ้ นี่ใช่ อะไรที่คล้ายๆโอริกามิไหม
ก็คล้ายๆนะ อ๋อ รู้แล้ว เธอจำจดหมายที่เราเคยได้จากแฟนชาวญี่ปุ่นเมื่อนานมาแล้วได้ไหม
จำได้ พวกเขาบอกว่าชอบวิดีโอเกี่ยวกับการพับกระดาษสี่เหลี่ยมเป็นรูปหลายเหลี่ยมของเรามาก กดไลค์ด้วยนะถ้าพวกคุณเคยดูวิดีโอนั้น
ใช่แล้ว พวกเขาเป็นห่วงที่วิดีโอนั้นไม่เป็นที่นิยมมากนัก ก็เลยสัญญาว่าจะส่งอะไรน่าสนใจมาช่วยให้เราร่าเริงขึ้น แล้วก็นี่ไง ฉันไม่เคยเห็นงานประดิษฐ์ที่น่าทึ่งขนาดนี้มาก่อนเลย ว้าว
สุดยอด น่าปลื้มสุดๆเลยที่มีแฟนๆน่ารักขนาดนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เอาละแซมมี่ เราไปลองเล่นตามหนังสือนี้เลยไหม
ไม่เห็นต้องถามเลย แน่นอนสิ
ไงทุกคน วันนี้พวกเรามาพร้อมกับ กระดาษเวทมนต์ <laughs>
กระดาษโอริกามิเวทมนต์
ไม่จ้ะแซมมี่ โอริกามิไม่ต้องใช้กาว แต่วันนี้เราต้องใช้กาวด้วย
อ๋อ งั้นเหรอก็ได้ แต่ก็ยังเป็นอะไรที่สุดยอดอยู่ดีใช่ไหม
แน่นอนจ้ะแซมมี่ ไหนมาดูกันสิ โอ้
เพนกวินน้อยตัวนี้ต้องการเพื่อนนะ
เอาได้เลยจ้ะ งั้นเรามาทำเพนกวินน้อยกันก่อน มาเริ่มกันเลย
มาเริ่มกันเลย ไม่ใช่ว่าเธอลืมอะไรไปหรอ
ฉันว่าก็ไม่นะ
ดูเหมือนฉันต้องจัดการที่เหลือเองแล้วละสิ ฉันไม่ใช่ดาวเด่นของช่องนี้เปล่าๆนะ แต่ฉันจำทุกอย่างที่ต้องทำได้ ฉันรู้ด้วยว่าเราเริ่มทำงานประดิษฐ์ได้ก็ต่อเมื่อเรามีทุกสิ่งที่ต้องใช้อยู่ในมือ เอานี่โซซี่ เอากรรไกรนี้ไปตัดออก
แซมมี่ เราไม่ต้องใช้กรรไกรกับงานนี้นะ เราแค่กดชิ้นส่วนออกมาจากหนังสือได้เลย
ฉลาดจังเลย
แล้วก็สะดวกมากๆด้วย โอเค ทุกส่วนพร้อมใช้งานแล้ว ได้เวลาประกอบเพนกวินกัน ขั้นแรก ฉันจะใช้ไม้บรรทัดเพื่อพับแต่ละส่วนไปตามเส้นประนะ ดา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 
แล้วฉันจะทำอะไรล่ะซูซี่ ฉันก็อยากทำอะไรสักอย่างเหมือนกันนะ
เอานี่ เธอเตรียมชิ้นส่วนสำหรับของเล่นชิ้นที่สองได้นะ
มันจะไม่กินฉันใช่ไหมอ่ะ
ไม่จะแซมมี่ มันจะกินเฉพาะอาหารชนิดที่ทำจากกระดาษน่ะ
งั้นก็ได้
โอเคได้แล้ว การทำงานกับกระดาษนี่รู้สึกดีมากเลยนะ ทุกคนพวกคุณเคยทำงานฝีมือจากกระดาษไหม เขียนลงในคอมเมนต์หน่อยนะ และก็ได้เวลาติดกาวของเล่นของเรากัน ข้อสำคัญคือทำช้าๆ และทำทุกอย่างอย่างระมัดระวัง แบบนี้
ทำช้าๆเหรอ
ใช่สิแซมมี่ เธอก็รู้ความรีบร้อนทำให้เสียของ ฉันแน่ใจว่าเธอไม่อยากทำให้ของเล่นสวยๆพวกนี้เสียหายแน่ใช่ไหม
แน่นอนว่าไม่ ฉันจะทำช้าๆ ทุกอย่างจะออกมาสมบูรณ์แบบ
ดีใจที่ได้ยินแบบนี้นะ ชิ้นนี้ ใส่ตรงนี้ แล้วก็ชิ้นนี้ <laughs> แซมมี่
ฉันให้ความบันเทิงกับเธอเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่เบื่อไง
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกจ้า ฉันไม่เบื่อหรอก แล้วเธอกดชิ้นส่วนทั้งหมดออกมาหรือยังล่ะ
เสร็จแล้วทุกส่วนเลย แต่เดี๋ยวฉันไปดูก่อนเผื่อไว้นะส่วนเธอขยับหน่อย
อยากจะไปดูซะนะ ไม่อย่างนั้นสิงโตของเราอาจจะมีอุ้งเท้าหรืออะไรสักอย่างหายไป แล้วฉันก็จะต่อละ เหลืออีกนิดเดียวแล้ว เกือบเสร็จแล้ว
ทำไมเกือบล่ะ เธอต้องทำยังไงถึงจะทำให้เสร็จเรียบร้อยได้ไม่ใช่เกือบเสร็จ
นี่ไงล่ะ
ซูฉันไม่เข้าใจอ่ะ
<laughs> ดูนะ เราต้องดึงหนังยางผ่านตรงนี้
สิงโตก็ต้องใช้หนังยางด้วยเหรอ
ใช่จ้ะ ต้องใช้
งั้นนี่ก็ไม่ใช่โอริกามิจริงๆนะสิ
ก็ฉันบอกแล้วไงแซมมี่นี่ไม่ใช่โอริกามิ แต่เป็นของเล่นกระดาษที่เคลื่อนไหวได้
คามิคาระ ฉันเจอแล้วว่ามันเรียกว่าอะไร
ใช่ถูกต้องแล้ว เป็นกระดาษที่มีกลไกสนุกสนุก
แต่ถึงตอนนี้มันก็ยังเป็นแค่กระดาษรูปสัตว์ธรรมดาธรรมดา เมื่อไหร่มันจะเคลื่อนไหวล่ะ
นี่ไง ดูนะ และ <laughs> และ
สนุกมากจริงๆ ตุ๊กตาเพนกวินทางนี้อิจฉาแล้ว
แต่ไม่มีใครอิจฉาสิงโตเลย งั้นมาลงมือทำกันเถอะ
ได้เลย
เอาล่ะ โอเค ดูเหมือนชิ้นส่วนทั้งหมดจะครบแล้ว แซมทำงานได้ดีเลย
ฉันทำดีเหรอ
เธอทำดีสิ
<laughs>
ตอนนี้ฉันก็ทำขั้นตอนต่อไปได้แล้วฮึบแล้วเราก็ติดกาวทุกชิ้นเข้าด้วยกันได้ เราจะเริ่มจากส่วนนี้นะ
ซูซี่สิงโตนี้จะกระโดดด้วยไหมอ่ะ
ไม่จะแซมมี่ สิงโตจะไม่กระโดดจ้ะ
แล้วมันจะทำอะไรล่ะ
มันจะกิน <laughs> เดี๋ยวเธอก็เห็น
โอ้ฉันจำได้แล้วเธอบอกว่ามันจะกินอาหารที่ทำจากกระดาษนี่นา
อือฮึใช่แล้วจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
โอเค ส่วนนี้จะอยู่ตรงนี้
ซูซี่เธอช่วยทำอันนี้ด้วยได้ไหม
หืมอ๋อ ได้สิจ๊ะ
เย้ แวชิ้นนี้ล่ะ
ได้จ้ะแซมมี่ชิ้นนี้ด้วยก็ได้ แต่เธอลองทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเองก็ได้นะ
ด้วยความยินดีเลย
ดีเลยจ้ะแซมมี่ เอาล่ะ เหลืออีกแค่ไม่กี่ชิ้นแล้ว สิงโตตัวนี้ตลกมากๆเลย <laughs> ทุกคน พวกคุณเคยเห็นสิงโตของจริงไหม ฉันคิดว่าสัตว์พวกนี้น่าทึ่งสุดๆเลยนะ แล้วก็งดงามมากด้วย
เพนกวินก็ตลกนะ
ใช่แล้ว สัตว์แต่ละตัวต่างมีเอกลักษณ์ บางทีนั่นคงเป็นสาเหตุที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่มากมายละมั้ง พวกมันต่างมีความน่าทึ่งเป็นของตัวเอง <sighs> โอเค เหลือแค่จัดตำแหน่งหนังยาง ฉันจะต้องทำอย่างระมัดระวังหน่อย แบบนี้ อ่าฮะ แล้วก็ยืดออก เรียบร้อย แซมจ๊ะ เราควรเอาอะไรให้สิงโตกินดี
เอาวัวที่มีเขาให้เขากินได้ไหม
ตัวนี้หรอ
ใช่
ก็ได้ โอเค ฉันจะใส่ลงไปในตำแหน่งแล้วนะ แล้วก็
เป็นสิงโตที่หิวโหยอะไรขนาดนี้ แต่ยังเหลือของเล่นอีกตั้งเยอะแน่เราต้องทำเพิ่มอีก
ดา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 สวยจังเลย ดูของเล่นที่เราทำกันทั้งหมดนี้สิคะ แต่ละตัวแตกต่างกันสุดๆ แล้วก็ยอดเยี่ยมมากด้วย
อย่าลืมชิ้นนี้ล่ะ
มาวางไว้ตรงนี้กัน แล้วก็ได้เวลาแสดงของเล่นกระดาษของเราแบบเคลื่อนไหวแล้ว นี่อะไรน่ะ ดูสิ แพะน้อยนำจดหมายมาให้ด้วย และเห็นไหม แพะน้อยตัวนี้ได้จดหมายด้วย และนี่ก็คือบ้านของแพะจดหมายนี้สวยมากๆเลย มาวางไว้ตรงนี้กันเถอะ ถัดไปจะเป็นเจ้าจิงโจ้ แล้วก็ <laughs> อีกรอบนะ <laughs> และต่อไปก็เป็นเจ้าวานตัวนี้ และก็อีกหนึ่งตัว แซมเอาอันนี้มาให้ฉัน ในนี้มีอะไรหรอแซม
ดึงออกมาสิ มันเป็นเซอร์ไพรส์
อ๋อโอเค โอ้ แซม เธอไปเรียนมุกแบบนี้มาจากไหนเนี่ย โอเค ใส่กลับเข้าไปในซองกันก่อนนะ พวกคุณคุ้นเคยกับสิงโตของเราแล้ว และก็เพนกวินด้วย เอาไว้ตรงนี้นะ
เราหวังว่าพวกคุณจะสนุกกับโชว์ตุ๊กตากระดาษของเรานะ โอ้เขียนในช่องคอมเมนต์หน่อยสิว่าชอบของเล่นชิ้นไหนที่สุด ส่วนฉันชอบตัวนี้
แซมจะไปไหนนะไม่ใช่ว่าต้องบอกลาผู้ชมกันก่อนหรอ ดูเหมือนฉันต้องลาคนเดียวแล้วสิ เราหวังจริงๆว่าพวกคุณจะชอบวิดีโอนี้นะ กดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยล่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้พบกันใหม่เร็วๆนี้